โอ้ยอินเตอร์ แหมนั่งกินของอร่อยไม่เรียกเลยนะฮะนี่พี่ขอกินด้วยดิ
นี่ไม่ได้ค่ะอันนี้เนี่ยเขาสำหรับเพิ่มความสูงให้เด็กที่ลุงหยุดสูงแล้วกินไม่ได้
อ้าว โอ้ยปากขอละลายนะเราอะ อินเตอร์ไม่ใช่พี่ไม่รู้ตัวนี้พี่ก็เคยกินแล้ว
เอ้าเหรอคะผู้ใหญ่กินได้ด้วยเหรอ
ออสโซโปพัทเนี่ยผู้ใหญ่ก็กินได้ถึงวัยนี้นะจะอยู่สูงแล้วแต่เพราะอะไรรู้ไหม มันทำให้กระดูกไม่เสื่อมไปกว่าเดิมเอ้ยคือเด็กอ่ะกินแล้วสูงไงแต่ผู้ใหญ่อ่ะกินแล้วทำให้กระดูกไม่เสื่อม
โอ้ โห
งั้นพี่ขอกินด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
ใจดีสุดๆเดี๋ยวมันกินง่ายๆไม่เจอเนาะจีบปุ๊บนี่ปัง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 ปั
ชนชนชน
ง โจนบุรี ไหนกินแล้ว
ตามด้วยค่ะ
สูงขึ้นเลยสูงขึ้นเลยอ่ะสูงขึ้นเลยอ่ะ
โอ้
สูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีก
โห
เอาไปเล่นเอาไปเรื่อยเนาะ อร่อยเนาะเนื้อเนี่ย
อุ๊ยอร่อยมากเลยกินง่ายมากเลยค่ะ
มันมีทั้งโปรตีนแคลเซียมวิตามินนี่วิตามินบีรวมใช่ไหมวิตามิน D3 และมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายและร่างกายผลิตเองไม่ได้อันนี้มี
ว้าว
พี่ศึกษามาเป็นอย่างดีแล้วอุ้ยอร่อยอร่อย